สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับรายการ Naked ไอที
ไอ ท
รายการที่จะมาปลดเปลื้องเรื่อง
ี
ไอ ที
ให้คุณได้รู้จนหมดเปลือกกันครับ
ค่ะ อยู่กับฝนเช่นเคยนะคะ
ครับแน่นอนฮะ เจอฝนต้องเจอผมด้วยจากจักรจี้ครับ เข้าเรื่องกันดีกว่านะฮะวันนี้ต้องบอกว่าเป็นตอนพิเศษละกัน
ค่ะ
ดูตรงหน้าสิครับ
อืม
โอ้โห
ใช่ คือ เฮ้ย อะไรมันสายอะไรมันเยอะแยะขนาดเนี้ย
ใช่ มันเยอะมากเลย
เป็นสิบสิบสายเลยเนี่ย
คือทั้งหมดที่วางอยู่เนี่ยนะฮะ ก็คือเป็นสายชาร์จ
ค่ะ
iPhone
อืม
ที่มีจำหน่ายนะฮะ อยู่ที่ร้าน istudio by comseven ครับทั้งหมดเลยนะ
อ๋อ ทั้งหมดเลยคือ
ทั้งหมดนี่เลยมีจำหน่าย
คือหลังจากที่ดูเรารีวิวแล้วเนี่ย ก็สามารถมาหาซื้อได้ที่
อืม
istudio by comseven ทุกสาขาเลย
ใช่แล้ว ถูกต้องแต่ว่าบางครั้งเนี่ย
นะคะ
เวลาคนเดินเข้ามาที่ istudio by comseven ปั๊บ
อืม
เวลาจะมาซื้อสายชาร์จทีนึง
ค่ะ
ดูที่ shelf ตกใจ
งงเยอะ
เฮ้ยทำไมมันเยอะอย่างเงี้ย เป็นสิบสิบแบรนด์เลยอ่ะ
ใช่ไหม จะบอกว่า เอ๊ะซื้ออันไหนดี
เออ
อันไหนที่จะแบบเหมาะกับเราอะไรเงี้ย เพราะว่าการใช้งานของแต่ละคนเนี่ยก็อาจจะไม่เหมือนกัน
อืม
แตกต่างกันไป
ถูก
เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะมารีวิวให้ดูว่า เฮ้ยสายอันไหนแบบไหนเนี่ยที่เหมาะกับการใช้งานของเราอืม
ครับ อืม ใช่ วันนี้จะมาทดสอบเลยนะฮะความอึด
ค่ะ
ความคงทน ความแข็งแรงวัสดุของสาย
อืม ใช่ค่ะ
สีสันดีไซน์ รวมไปถึงการจ่ายไฟว่ามันดีมากน้อยแค่ไหนกันแต่ละรุ่นนะครับ
ถูกต้อง ใช่แล้วค่ะ อ่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ
ได้ ก่อนอื่นต้องขอเกริ่นนิดนึงก่อนดีกว่าเพราะว่าวันนี้เรามาพูดคุยเรื่องของสายชาร์จไฟเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
บางคนอาจจะไม่ค่อยมีความรู้เรื่องพวกนี้เท่าไหร่ เพราะปกติก็ใช้งานแค่เสียบๆอย่างเดียว
เออ
<laughs> ใช่ป่ะ มีก็เสียบ
ใช่
มีก็เสียบ มีก็เสียบ
ใครอะไรก็ได้เอามาเถอะ <laughs> ให้มันมีไฟเข้ามา
เออ ให้มีไฟก็พอ อันนี้คือพื้นฐานเลยนะฮะ ก็คือสายสั้นเนี่ย
ค่ะ
มักจะชาร์จไฟได้เร็วกว่าสายยาว
อืม
เพราะว่าสายยาวเนี่ยนะฮะ
อ๋อ
กำลังไฟเวลามันวิ่งไปสักพักหนึ่งแรงมันจะตกลงเรื่อยๆ
อ
เพราะยิ่งยาวมันยิ่งตกครับ
ืม
ทำให้มันสามารถชาร์จไฟเนี่ยได้ช้ากว่าตัวสั้น
อ๋อ อ๋อ เข้าใจละเข้าใจละ
อันนี้คือพื้นฐานเลยนะ พื้นฐานเลยนะแต่ทีนี้มันต้องมาดูด้วยว่าสายมีคุณภาพขนาดไหนยังไงจ่ายไฟดีหรือเปล่า
อาๆๆๆ อืม
แล้วก็ต้องมาวัดกันอีกทีหนึ่ง
ค่ะ มิน่าล่ะ ทำไมเวลาชาร์จของฝนนี่มันเหมือนแบบเต็มช้าจัง
อ่าฮะ อืม
ชอบสายยาวๆไง เพราะเหมือนเสียบแล้วก็เออยาวๆ แล้วก็แบบว่าบางทีเราดึงเราอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ เสียบไว้หัวเตียงเงี้ยแล้วก็ลากมา
ใช่ลากมา อ๋อ มิน่าเข้าใจละ เฮ้ยเพิ่งรู้เนี่ยวันเนี้ย
เออยิ่งยิ่งยาวยิ่งช้า อีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งนี่ฮะเรื่องของอะแดปเตอร์
ค่ะ อืม
นี่อะแดปเตอร์มันก็จะมีหลายแบบใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งแบบอ่าอันนี้คือแบบของ iPhone อันนี้จะเป็นแบบของ
ค่ะ
iPad
อา
อันนี้อันนี้ก็ก็จะจ่ายไฟได้
เยอะกว่าอืม
เยอะกว่าใช่ แต่ทีนี้เนี่ยหลายคนบอกว่า โอ้โหสรรหาไม่ว่าจะเป็นอะแดปเตอร์หรือว่าจะเป็น
ค่ะ
power bank ที่มันจ่ายอย่างสองจุดหนึ่ง
อืม
เอ อยากให้ได้มากกว่านั้นสาม
ค่ะ
หรือสองจุดห้า
อืม
อะไรเงี้ยแต่ทำไมชาร์จความเร็วเท่าเดิม
ค่ะ อา
เออ speed เท่าเดิม
อืม
คือต้องดูด้วยว่าสายเรา support ถึงขนาดไหน
อ๋อ สมมุติว่าถ้าสายเราซื้อมาเนี่ยมัน support ได้แค่หนึ่ง
เออ หนึ่งจุดศูนย์ เออย่างเงี้ยอ่า
อะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะให้อะแดปเตอร์หรือ power bank แบบแรงยังไง
ครับ
ก็ได้แค่หนึ่งเพราะว่าสายมัน support แค่นั้น
มันก็ได้แค่นั้นนะเพราะสายมันแค่นั้น ใช่
อ๋อ
อารมณ์เหมือนท่อน้ำประปาอย่างเงี้ย
ค่ะ
อารมณ์อยากได้น้ำแรงๆแต่ท่อคุณเล็กนิดเดียวมันจะไปแรงได้ยังไงล่ะ
ท่อ ท่อแค่นี้
<laughs> เออท่อท่อแค่นี้เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนี่อะไรนะขนาดดูคุ้นๆนะแค่นี้
เท่าหลอดเท่าหลอด
<laughs> ก่อนที่จะมาทดสอบประสิทธิภาพเนี่ย
<laughs> อืม ค่ะ
เรื่องที่สำคัญที่สุดของลูกค้าหรือผู้ใช้เนี่ยก็คือเรื่องของดีไซน์
ค่ะ อ่า
ปัจจัยแรกในการเลือกซื้อ
จริง
จริงไหม
ฝนน่ะเป็น
เป็นไร
เป็น เป็นอะไรที่ต้องดูแบบหน้าตาก่อน
เออเออเออ
ถ้าหน้าตาดีก็โอเคอ่ะผ่านได้อยู่อะไรเงี้ยดีไซน์สวยก็ผ่าน
เออดีไซน์สวย สีสันเด็ดลูกเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
สีสัน เออใช่ค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าตอนแรกเราก็ไม่รู้เนาะว่าจริงๆเนี่ยถ้าอยากจะให้กำลังไฟมันเข้าเยอะๆ
อืม อืม
เราต้องเลือกดูอันไหนเงี้ย เพราะฉะนั้นฝนก็ดูก่อนเลยที่ดีไซน์สีสัน
อืม อืม
รูปร่างมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะคะ
อืม ครับทีนี้มาดูแต่ละรุ่นกันดีกว่าว่าดีไซน์เป็นยังไงบ้างเอาจากทางนู้นก่อนแล้วกันฝน
อืม ค่ะ อันนี้เลย คืออันนี้เนี่ย จริงๆอยากจะบอกว่าอันนี้อาจจะเหมาะกับฝนมากนะ
<laughs> ยังไงฮะ
เพราะว่ามันเป็นหนังถักเลยอะ
เหมือนเหมือนกำไลเลยเนี่ย <laughs> มันใส่แล้วข้อมือเลย
จริง เนี่ยได้เลย
หนามาก
ได้เลยอะ
<laughs> เอ๊ะฝนแขนเล็กหรือสายมันใหญ่
ได้เลย นะคือเราคือแบบดูแข็งแข็งแรงทนทานมาก
<laughs> ฮะ
คือเป็นหนังถักหุ้มตัวสายไฟเนี่ยรับรองใช้แบบทรหดอดทนฝนก็ชอบแบบยัดไงในกระเป๋าเดี๋ยวก็ดึงเข้าดึงออกไม่ค่อยถนอมเท่าไหร่ไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะชอบหักสายก็จะชอบหักใช่ไหมคะอันเนี้ยฝนว่าตอบโจทย์ฝนมากเลยอะ
ครับ อืม อืม ครับ อ่า อ่า อืม เออไม่ค่อยเห็นนะตัวสายไฟที่มันใช้หนังหุ้มเนี่ยอันนี้เป็นหนังเลยนะฮะเออ
ใช่ใช่ ค่ะ เป็นหนังเป็นหนังหรือว่าแบบเป็นหรือว่าเขาเรียกว่าถักใหญ่อะเรียกถักใหญ่แล้วกันเพราะว่าในยี่ห้อเนี้ย
เออ
มันจะมีตัวที่มันเป็นไนลอนแล้วก็ถักเล็กด้วย
อ๋อ อันนี้ยี่ห้ออะไรฮะ
อันนี้ยี่ห้อ
ขอดูยี่ห้อหน่อยฮะตัวนี้แบรนด์นี้ฮะ
อันนี้
ไหนเอ่ยดูหน่อย
นี่นี่
ซิงซิงตัวนี้ซิงนะฮะนี่
ใช่ ค่ะ ก็เป็น
กล่องหน้าตาแบบนี้เลย
ใช่หน้าตาแบบนี้เลย
มีหลายสี
มีหลายสีค่ะสีชมพู สีแบบออก
สีขาวนี่
ขาวๆครีมๆแบบนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็มีสีแบบสี
เทาๆปะ
เทาๆ
อ่า
ก็มีอืม
เข้มๆอันนี้คือแบบสายหนังสายใหญ่ก่อนแล้วดูสายเล็กหน่อยที่เป็นไนลอน
ใช่ค่ะ สายเล็กก็เป็นไนลอนนะคะเป็นแบบนี้อะให้ดู
ครับผม อ่ะไนลอนอ๋อก็จะเล็กลง
ใช่นี่
อ๋อเดี๋ยวมันก็ขดง่ายกว่าเดิมเยอะเลยเพราะมันบางเนาะอ๋อ
ใช่ใช่ นะคะ ก็แบบม้วนเก็บได้แบบง่ายกว่าตัวเมื่อกี้นะคะ
ฮะ
ก็กล่องกับหน้าตาเหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นเวลา
ครับ
ถ้าจะซื้อก็ดูนิดนึงเนาะตรงนี้เขาก็จะมีให้เห็น
อืม
เพราะดูเห็นชัดอยู่แล้วแหละ เพราะว่าความเล็กใหญ่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะต่างกัน
ฮะ
สีก็จะมีให้เลือกหลายสีเลยสีก็จะเป็นสีแบบสีโทนแอปเปิลนะคะ
อืม ครับ อ๋อเหรออืม
สีแบบสี rose gold อะไรอย่างเงี้ย space gray silver สี gold อะไรอย่างเงี้ย
เออชมพู เออ
ก็คือมีให้เลือกเหมือนกันก็ก็คือถ้าสมมติซื้อนี้อยากจะให้ match กับไอตัวโทรศัพท์เรา iPad อะไรอย่างเงี้ยก็ได้
ครับ โอ้ ฮะ ครับ เออดีแหละนี่ silver
ใช่ไหมเออ
แบรนด์ต่อไป
ค่ะ นี่เพิ่งผ่านไปแค่แบรนด์แรกเหรอเนี่ย
ยังเหลืออีกหลายแบรนด์
อ่ะต่อไปเอาข้างหน้าเลยละกัน
อ่าได้นี่คิกขุจัง
อันนี้ คิคุหน่อยคือจริงๆเคยรีวิว power bank ไปด้วยเนาะยี่ห้อเนี้ย
ยี่ห้อนี้ใช่ไหมยี่ห้อ
ใช่ เมียวเมียว
nekohako
ใช่
ไม่ไม่เมียวนี่ไม่ใช่ยอดนะ
เมียวไม่ใช่อันนี้
นี่มันเหมือนไทยไทย
อันนี้ <laughs> เมียวเมียวนี่ร้องเองเผื่อจะได้สื่อว่ามันเป็นแบบน้องแม
เออ แมวแมวเนโกะฮาโกะแบรนด์นี้นะครับ
วนะคะ ค่ะ
ก็ก็บอกว่าเป็นสายชาร์จที่มันมุ้งมิ้งอ่ะ
อืม มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งแต่
<laughs> ดูชมพูดิ
ชมพูแต่ว่าฝนแบบรู้สึกเหมือนเหมือนออกชมพูแบบ
มากเลย ฮะ
metallic นิดนึงนะ มันมีสีเงินปนมาด้วยไง
เอออ๋อมันมีแทรกเอามันถักไขว้กันชมพูกับเงิน
ใช่ใช่มันก็เลยดูแบบว่าไม่ชมพูจ๋า มันก็มีสีเงินเข้ามาเบรกด้วยก็ดูดีค่ะ
เออเออ ครับ
ดูดีเลย
ดูแปลกตาดีเห็นมีหัวแมวด้วยนี่ใช่ไหมลวดลาย
ใช่ มีหัวแมว ใช่ตรงนี้
ที่ตรงหัว ยู เอส บี นะฮะ
ใช่
หัวแมวเป็นสัญลักษณ์ของแบรนด์นี้อยู่แล้วเพราะตอน
ค่ะ ใช่นะคะ
power bank นั้นก็จะเป็น power bank รูปหัวแมว
ใช่ใช่
เออ
นะหรือก็หรือก็มีสีเงินก็มีเหมือนกันก็แล้วแต่นะคะว่าชอบสีไหนแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะฮะ ครับ อืม
แล้วก็
ครับ
น่าจะค่อนข้างทนแหละ เพราะว่ามันเป็นไนลอนเหมือนกันใช่ไหมคะเอออืม
อืมอืม เพราะว่ามันบิดงอง่าย
งอง่ายอะไรง่าย
แล้วก็ขาดยาก
อืม
นะครับแล้วก็ตัวนี้ความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยเซนติเมตรนั่นเองนะฮะ
ค่ะ อืม โอเค
ไปไปกันต่อ
อ่ะไปด้วยความรวดเร็ว
เพื่อความรวดเร็วใช่มาดูสายต่อไปอ่าแบรนด์นี้
เยอะเยอะจริงๆ ค่ะ
Cheero
cheero อ่า cheero นะคะ
นี่
เฮ้ไอไอตัว
กล่อง danboard <laughs> ชื่อ danboard
<laughs> ใช่
ตัวกล่อง
คือฝนอะ
<laughs> คือตัวกล่อง
ฝนอะชอบเรียกติดเรียกมาตลอดเลยว่าแบนดอน
<laughs> ว่า
<laughs> คือเราจะสับสนในตัวเองว่า danboard หรือแบนดอน
เออเออเออ คือ danboard มันเรียกง่ายอยู่แล้วนะแบนดอร์ดนี่มันเรียกยากกว่าเดิมอีกนะ
ชอบทำอะไรให้มันยากขึ้นไงง่ายๆทำให้มันยากอ่ะโอเค
เออมันยากมากกว่าเดิมอีกนะ เจ้ากล่องเจ้ากล่อง
แดนบอร์ด
danboard
แดนบอร์ดโอเค
danboard ก็แบรนด์นี้ก็เป็นสัญลักษณ์อยู่แล้วเขาก็จะเอาตัว danboard นี่แหละมาทำอยู่ใน
ค่ะ อืม
Product ของเขาก็จะมี
ค่ะ
power bank เป็น danboard
เออ ค่ะ
อย่างอันนี้ก็จะเป็นสายเคเบิลของ iPhone ก็จะมีหัว
ค่ะ ค่ะ
danboard แล้วก็ตัวสายก็จะมีไนลอน
ก็มีตัวนี้ ค่ะคู่เหมือนกัน
นะฮะ เป็นสีน้ำตาลก็เป็นโทนของตัวกล่องนี่แหละ
อืม ค่ะ
นะครับก็ความยาวรู้สึกว่าตัวนี้จะมีหลายรุ่นเหมือนกัน
อืม
ตั้งแต่หนึ่งร้อยเซนติเมตรเมตรห้าสิบ
อืม
สามเมตรมั้งยาวสุดถ้าเกิดจำไม่ผิดนะฮะ
โอ้สามเมตรเลยเหรอ
ใช่ถ้าเกิดจำไม่ผิดนะรู้สึกว่าสามเมตรนะฮะยาวสุดอันนี้ก็จะแตกต่างใช่ช้ากัน
นะชาร์จกันเพลินเลย <laughs>
เรียกว่านานเลย
นะ
<laughs> แต่ว่าทิ้งไว้คือมันลากได้ยาวมากไง
ใช่ มันลากได้ยาวไงคือเป็นฝนฝนจะชอบไง
เออ ทิ้งไว้ห้องนั่งเล่นเลยแล้วก็ลากไปห้องนอนได้เลย
เออลากไปโอ้โห
<laughs> ฮะ
อ่ะต่อไปเลย ตัวนี้
อ่ะต่อไปตัวนี้ครับ
หนึ่งจุดห้า เมตรนะคะ ความยาวกับยี่ห้อ
ยี่ห้อเดี๋ยวขอดูยี่ห้อหน่อยฮะตัวนี้เป็น power support
Power Support นะคะตัวนี้
อ่ายี่ห้อค่อนข้างที่จะแบบดูซีเรียสหน่อย
อืม
ตัวนี้นะฮะแล้วก็โทนของที่เขาทำออกมาเนี่ยสายเนี่ยบอกเลยว่าเหมือนคล้ายๆกับสายของ
ค่ะ
Apple เองเลยที่แถมมากับ
ใช่ใช่
iPhone iPad
ค่ะ
เรื่องของวัสดุเองก็เป็นยาง
อืม
สายนี่เป็นยางหมด
ค่ะ
เท่าที่จับดูรู้ความรู้สึกนี่เหมือนกันเลย
เหมือนกันใช่ไหมเมื่อกี้ฝนดูด้วยตาเปล่าก็คือว่าเฮ้ยตอนแรกนึกว่าอ้าวของ
เหมือนกันเดะเลย ฮะ
Apple อ๋อแต่ว่าคือก็คล้ายๆกัน
<laughs> คล้ายๆกันเพราะว่าตรงหัวก็จะมีโลโก้ของ power support อยู่นะครับนี่ตรงหัว
ค่ะอืม
ยู เอส บี นะฮะตรงนี้ก็มีด้วยนะครับ
อืม ค่ะ ก็มีสีให้เลือกเหมือนกันก็มีสีนี้เนาะแล้วก็จะมีเป็นสีแบบเทาเข้มออกเงินเงินเทาๆหน่อยนะคะ
ครับ เทาเข้ม อืม แล้วก็มีขาวขาวจั๊วเลย
ขาวจั๊วแล้วก็มีขาวจั๊ว
อันนี้จะออกเงินเงินนิด อ่าแล้วก็มีขาวโทนใกล้กันมากเลย
นี่อ่า ค่ะ
ชอบทำโทนสีเทาอันนี้อืม
เนาะเออมันแบบว่าอาจจะแบบเป็นเอกลักษณ์หรือเปล่า
อืมนั่นสินะฮะ
เนาะแบบว่าเป็นแนวคือให้รู้ว่าเออเป็นที่ชาร์จสำหรับ Apple นะ iPhone iPod อะไรอย่างนี้ iPad อ่ะ
อืม ถูกต้อง อ่ะตัวต่อไปตัวต่อไป
เพียว
โอ้นี่อ่านยากเพียวเกียร์
เพียวเพีย
เพียวเกียร์เพีย
เพียวเกีย
เพียวเกียร์
ชอบหัวในเขาอยู่แล้วอะก็จะคิดเองว่าเขาต้องการเล่นดีไซน์หรือเปล่าตัว P แล้วกลับหัวอ๋อ
ไม่ใช่
ตัว G ค่ะ
จีเลยอันนั้นก็คือเพียวเกียร์นะตัวนี้โอ้เรียกยากนิดหนึ่งนะฮะ
เพียวเกีย อืม อืมอืม
ก็ตัวนี้เนี่ยฮะก็จะเป็นแบบโทนอันนี้ที่ที่โชว์เนี่ยคือจะเป็นโทนสีชมพูอ่อนๆนะอ่อนมากเลย
ใช่ไป ค่ะอ๋อแต่ว่าอันนี้จริงๆเขาให้ชื่อสีเป็น
ฮะ
metallic gold เลย
โอ้ metallic gold ฮะขอโทษฮะ
เออแต่ว่ามันก็ออกเหมือนออกชมพูนิดนึงเหมือนกันนะเหลือบๆนิดนึง
อืม
นะคะ
ก็ทองทองเงินเงิน
ทองทองเงินเงินประมาณนี้แล้วก็ความยาวเนี่ย
ครับ
หนึ่งจุดสองเมตรอืม
หนึ่งจุดสอง เมตรโอ้หนึ่งจุดสอง ปกติทำเมตรเดียวกับเมตรห้าสิบ
เออ ค่ะ
นี่
อันนี้เป็น หนึ่งจุดสอง
หนึ่งจุดสอง อ่ะ
เป็นแบบว่าครึ่ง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 
เมตรยี่สิบ เออนะฮะ
นะก็ดูทนทานดี
ใช่ไนลอนตัวนี้ก็ค่อนข้างแข็งดีนะฮะสายก็หนาใช้ได้
ค่ะ อืมต่อไปเลยตรงนี้นะคะอันนี้
อ่ะนุชบ้าง เอ๊ะทำไมมีแต่สีชมพูเนี่ย
คุ้นๆจากบอกว่ามีมายาวนานเหมือนกันเนาะยี่ห้อนี้
โอ้ยี่ห้อนี้ Verbatim นี่ย้อนกลับไปสมัยอืม
อืม
high school
High school เลย แล้วตอนนี้จบ high school มากี่ปีแล้ว
สมัยไรซี ทุยเขาไม่พูดเรื่องอายุกันครับตอนนี้ครับ
อ๋อเหรอเหรอเหรออันนี้วัสดุเป็นอะไรอะจากเหมือนจะเป็นลวดหรือเป็นใช่ไหม
เออเออเขามีเขียนหรือเปล่าเอ่ย
เนาะอันนี้ก็จะออกเป็นเหมือนสีชมพูแบบเหมือนสีเขาเรียกว่าอะไรสีกะปินิดนึงอะ
เอาบอกเป็นไนลอนเหมือนกันครับ
เออเอาเหรอ
ตัวนี้ก็เป็นไนลอนเหมือนกันใช่ก็คงเป็นถักแบบถี่ขึ้น
เฮ้ยแต่ว่า ถักเออเพราะว่าคือรู้รู้สึกเลยว่ามันค่อนข้างแบบทนอะแข็งแข็งอะไรอย่างเงี้ยนะไม่หักง่าย
อืมอืม อืม ลองดูว่ามันแบบดูดูที่ลายของสายก็ได้ครับว่ามันถักถี่ขนาดไหนเพราะอย่างนี้ดูสายมันจะละเอียดฮะ
อืม โอ้โอ้ถักถี่มากเลยเนี่ย ใช่ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องของการหักงอมันน่าจะทำได้มากกว่า flexible มากกว่า
อืมอืมมีความยืดหยุ่นได้ดีนะคะ
ถูกต้องแล้วก็ตอนนี้ความยาวที่เอ่อหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตร
อืม
หนึ่งเมตรยี่สิบนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เขาบอกว่าเขาบอกว่า easy fit มากเลยตรงหัว
อืม
พอร์ตที่เสียบกับ iPhone เนี่ยครับ
อ๋
เขาบอกฟิตเข้าไปง่ายมาก
อ เออแล้วก็ต่อไปตัวนี้
ต่อไปครับต่อไป moshi อ่านี่ moshi มีโลโก้อยู่นี่ครับ
อืม ค่ะ
moshi
อืม นะคะก็มีสีสันน่ารักนะคะหนึ่งเมตร
คือตัวนี้ลูกเล่นของสีอ่ะ
อืม
คืออย่างตัวของสายก็สีขาวตามสไตล์
ค่ะ
Apple อยู่แล้วแต่ว่าหัวเนี่ยเขาจะตัดโดยสีชมพู
อืม
ปกติแล้วสีที่ตัดกันได้ดีก็จะเป็นขาวชมพูเนี่ยถือว่าโอเคมาก
ค่ะ อืม
ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าหรือ product อื่นๆถ้าเกิดแบบหรูๆหน่อย
อืม
ขาวชมพู
อืมใช่ไหมเขาก็เนี่ยวันอย่างวันนี้ที่เอามาก็สีชมพูค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะ
โดน อืมอืม
ค่ะอ่ะก็ผ่านไปอีกหนึ่งแบรนด์นะคะก็ความยาวหนึ่งเมตร
ครับ อืมหนึ่งเมตร
นะ จ๊ะ
หนึ่งเมตรก็เป็นมาตรฐานส่วนใหญ่
อ่ะ โอเคต่อไป
ต่อไป Belkin Belkin
Belkin เป็นยังไงเอ่ย
ก็เป็นไนลอนเหมือนกันแต่ว่าไนลอนนี้ก็จะเหมือนกันฮะตัวถักก็สลับกันสีชมพูกับสีเงิน
ค่ะ อืม
นะฮะทำให้มีลูกเล่นมีมิติมากขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตัวสายก็แน่นอนฮะก็มีพอร์ตสองฝั่งแล้วก็มีโลโก้ของเขา
ค่ะ
บ่งบอกส่วนมากโลโก้ของแบรนด์ก็จะมาติดอยู่ที่ตัวพอร์ตยู
ตัวพอร์ตอืม
เอส บี เพราะว่าที่อื่นไม่รู้จะไปใส่ตรงไหน
ค่ะ
มันก็เป็นสายหมดเลย แล้วก็มีแค่สายด้วยนะฮะ
ใช่แล้ว นะแล้วก็ความยาวก็
ครับ
หนึ่งจุดสอง เมตรนะคะส่วน
ครับ
สีเนี่ยก็เหมือนเช่นเคยเป็นสีแนวของ Apple นะคะก็จะมีสี
อ่าฮะ
rose gold สี
ครับผม
แบบสี gold สี silver space gray สีขาวอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มีสีดำด้วยนะคะ
ใช่
มีค่อนข้างมีให้เลือกหลากหลายสี
ถูกต้อง รู้แล้วทำไมหลาย
นะคะ
ๆ รุ่นทำสีชมพู Rose Gold เพราะว่า
อืม
Rose Gold กำลังมา
เพิ่งออกมาเลยกำลังมาแรงแบบเป็นซีรีส์ใหม่ๆอะไรก็ iPad อะไรอย่างเงี้ยก็ MacBook ก็เพิ่งออกมา
โอ้ ใช่ Rose Gold MacBook อ่า iPad
ก็น่าจะแบบว่าอยากจะทำให้มันแบบอะไรนะ
ใช่
support เป็นแบบเป็นดูเป็นเซตเซตเป็นโทนเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
<laughs> เป็นโทนเดียวกันเลย อ่า ครับผม อ่ะต่อไปฮะ pqi
ค่ะอันนี้อะไรเอ่ย pqi
อันนี้แตกต่างละ
ค่ะ
เรื่องของสายก่อนเลย ปกติเป็นไนลอนทรงกลม หรือไม่ก็จะมีหนังทรงกลม
ค่ะ อืม
แต่นี้เป็นสายยาง
สายแบนอืม
แบนครับ
อ
ก็ถ้าเกิดเทียบกับบะหืมี่ปกติบะหมี่ก็เป็นทรงกลม
ม
อันนี้ก็เป็นบะหมี่แบน
แบน
เออแต่มันเหมือนขนาดมันเส้นบะหมี่แบนเลยนะ
เออ เออ จริงๆจริงๆ
ขนาดมันได้มากเลยเสียดายไม่ใช่สีเหลืองนะ
โอ้ พูดแล้วก็หิวเลย
ถ้าสีเหลืองเนี่ยไปต้มลวกได้เลย
<laughs> เนาะ อย่าเพิ่งกินไม่ได้
เออ นะฮะ ก็เป็นสายแบน สายแบนข้อดีของสายแบนนี่ชอบมากอย่างหนึ่งคือเพราะเคยลองใช้แล้ว
<laughs> ค่ะ อืม อืม
คือสายแบนเนี่ยมันไม่พันกัน
ก็ความยาว หนึ่งร้อยเซนติเมตร หรือว่า หนึ่ง เมตร <laughs> ค่ะ
<laughs> หนึ่งเมตรโอเค เดี๋ยวค่อยมาทดสอบกันว่ามันเร็วไหมตัวสายแบน
ค่ะ อ่ะ สุดท้ายแล้ว
yes
เดินทางมาถึงเส้นสุดท้ายนะคะ
ลุย ลุย
อันนี้เนี่ยพิเศษด้วยนะ
ยังไง ยังไง
คือเขากะการันตี
ใส่ไข่
ห้า ปีเลยนะ
โอ้ มีเขียนแล้วเหรอโอ้โหห้าปี
สุดยอด เออนะคะ ยี่ห้อ Energea นั่นเอง
ว้าว รุ่นไหนครับ อันนี้ครับ
อันนี้รุ่น nylotough ค่ะ
ว้าวแค่ฟังชื่อก็รู้สึกว่าต้องเป็นไนลอนแบบอึดถึกแน่เลย
เออ ถึกทนทาน
<laughs> พอจับดูรู้สึกมันแข็งมากเลย เป็นไนลอนที่แข็งมากเลย <laughs> เออ
เป็นไนลอนด้วยเหรอโอ้
เป็นไนลอน
นี่ นี่แสดงว่าถักถี่มาก คือความรู้สึกแบบแข็งอะเหมือนลวดอะ
เออ เออ
อย่างนั้นเลยอะเออ
แข็งแข็งจริงแข็งจริง
แล้วสีอะไรเงี้ยเขาก็ทำเหมือนแบบลวดเหมือนอะไรเงี้ยเลยเนาะ
โอ้โห ใช่เออ สีออกเงินดำเทา
เงินดำ อืม
โทนนี้เป็นหลักเลยนะฮะ แล้วก็ตัวสายก็ให้มาค่อนข้างยาว
ค่ะ
ตัวนี้ความยาวที่เท่าไหร่ครับ
ค่ะ หนึ่งจุดห้า เมตรค่ะ
อ๋อ หนึ่งจุดห้า เมตรนะฮะ อันนี้แต่ว่าหัวฮะ
อืม
อันนี้อีกหนึ่งจุดเด่นคือหัว
ค่ะ
หัวก็แข็งอ่ะเป็นพลาสติกแบบแข็ง
เออ อืม
คือแค่ดูก็เห็นแล้วมันอึดถึกแล้วอะนะฮะ
เออ นะเขาถึงกล้าการันตี
เออ ตัวนี้น่า น่าจะแข็งแรงดีอยู่นะเนี่ย
อืม
เพราะดูน่าจะขดได้ง่าย ทำรูปหัวใจก็ได้
ค่ะ โอ้โห เราใจก็ได้
ดูมุ้งมิ้งเลย
แล้วก็มีสี มีสีแดงด้วยนะ ไม่ค่อยเห็นเนาะ
อ๋อ
มีสีแดงด้วย
คือ อ่า มีสีน้ำเงินอีกอันหนึ่ง
เออ
อันนี้คือเขาไม่ทำโทน Apple เลยฮะ
เออ ใช่
<laughs> เขาแหวกแนวอยู่เจ้าเดียวเลย
แหวกแนว แหวกแนวหน่อยนะคะ
เออ นะฮะ อ่ะ อันนี้คือดีไซน์ของทั้ง สิบเอ็ด ตัว
ใช่ค่ะ
ที่เราได้โชว์ให้กับคุณผู้ชมได้ดูกันไปนะฮะทีนี้ต่อ่ไปเรามาทดสอบประสิทธิภาพมันดีกว่า
ใช เออ
ดูซิว่าแต่ละตัวเนี่ยนะฮะ การชาร์จไฟการวิ่งของกระแสไฟ
อืม อืม
มันจะเป็นยังไงบ้าง
อ่า
ได้รู้ว่าแต่ละตัวไหนดียังไงนะฮะ
ค่ะ จะได้แบบว่าตัดสินใจถูกเอาที่เหมาะกับเรา
ถูกต้อง เดี๋ยวจะลองทำการทดลองกัน
โอเค
ดูซิว่าจะเป็นยังไงครับ
ค่ะ
เราจะเริ่มทำการทดสอบโดยการชาร์จ iPhone หก เอส ด้วยอะแดปเตอร์มาตรฐานของ iPhone ที่มีกำลังไฟ ห้า วัตต์ โดยค่าการทดสอบนั้นจะทำให้เราได้ค่าเฉลี่ยของกำลังไฟฟ้าที่มีหน่วยเป็นแอมป์และค่าปริมาณการจ่ายกระแสไฟฟ้า หรือปริมาณไฟฟ้าที่ชาร์จเข้าไปใน iPhone นั่นเองครับ ซึ่งจะมีหน่วยเป็นมิลลิแอมป์ครับ ผลที่ออกมาก็เป็นอย่างที่เห็นครับ แต่ละแบรนด์นั้นมีความต่างกันไม่มาก โดยมาตรฐานนั้นจะอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด แอมป์ โดยมีปริมาณการจ่ายกระแสไฟฟ้าอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ มิลลิแอมป์ต่อชั่วโมง สายของ Energea ที่มีความยาวมากเป็นพิเศษ แต่ก็ยังมีความแตกต่างกันไม่มาก ก็ถือว่าไม่เลวเลยครับ ถ้า iPhone หก เอส สามารถจุไฟได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์ใช้เวลาชาร์จประมาณชั่วโมงครึ่งก็เต็มแล้วแหละครับ ต่อไปเราจะลองทำการทดสอบด้วย iPhone หก เอส และ iPad ด้วยอะแดปเตอร์มาตรฐานของ iPad ที่มีกำลังไฟ สิบสอง วัตต์ครับ ผลทดสอบก็ออกมาอย่างที่เห็นครับ การชาร์จ iPhone หก เอส ด้วยอะแดปเตอร์ สิบสอง วัตต์ ช่วยเพิ่มกำลังไฟฟ้า และสามารถจ่ายกระแสไฟฟ้าได้มากกว่าอย่างเห็นได้ชัด แบบนี้ชาร์จแค่ชั่วโมงเดียวก็เต็มแล้วแหละครับ โดยสาย Lightning ที่สามารถชาร์จได้เร็วที่สุดก็ได้แก่ Synz Probox nekohako และ moshi ตามลำดับครับ คราวนี้มาดูทางด้าน iPad กันบ้าง จะเห็นได้ชัดเลยว่า มีการส่งผ่านไฟฟ้าได้มากกว่า iPhone หก เอส ได้เกือบเท่าตัว แสดงให้เห็นเลยว่าไม่ใช่เพียงคุณภาพของสายและอะแดปเตอร์เท่านั้น ยังต้องรวมถึง device ที่รองรับการจ่ายไฟฟ้าด้วย ซึ่งในกรณีนี้ iPad เป็น device ที่มีทั้งขนาดเครื่องและขนาดความจุแบตเตอรี่ที่สูงกว่า iPhone อยู่แล้ว จึงสามารถรองรับการจ่ายกระแสไฟฟ้าได้มากกว่า ซึ่งค่าที่ออกมาของแต่ละสายค่อนข้างที่จะแตกต่างกันมาก ส่วนใหญ่มีสาเหตุมาจากการจ่ายกระแสไฟที่ไม่คงที่อย่าง cheero และ vebatim ที่มีอัตราการไม่คงที่มากเกินปกติ จึงเหมาะกับการนำไปชาร์จกับ iPhone มากกว่า ในขณะที่ Power Support Probox nekohako และ Synz อัตราการจ่ายไฟฟ้านิ่งดีมากๆ ซึ่งส่งผลดีกับความคงทนของแบตเตอรี่อีกด้วย ส่วนสายที่สามารถชาร์จได้เร็วที่สุดก็คือ Belkin Moshi และ Synz ตามลำดับครับ เรียบร้อยกันไปแล้วนะฮะกับการทดสอบประสิทธิภาพนะครับผมของ
ค่ะ
สิบ แบรนด์นะฮะของสายชาร์จ iPhone ผมแนะนำกลุ่มแบบ High Speed Motorway หน่อยกลุ่มไหน
อ๋อ
มีแบรนด์ไหนบ้าง
โอเคก็คือต้องยกให้กลุ่มนี้เลยนะคะเดี๋ยวมาเริ่มดูที่ซิงก์ก่อนละกัน
ครับ เอา Synz เนี่ยเหรอ
แล้วสองก็คือสองตัวนี้เลย
ครับ
นะคะก็ไฟมัน สองจุดสี่ ใช่ไหมอันนี้ก็ชาร์จเข้าแบบ
อืม
สองจุดสาม ปลายๆสองจุดสี่
โอ
อย่างนี้เลย
้ เพราะว่าเราจะใช้การทดสอบโดยการใช้สองอะแดปเตอร์ทั้งอะแดปเตอร์
อืม
iPhone แล้วก็อะแดปเตอร์ของ iPad
iPad อืม
อะแดปเตอร์ iPad ก็จะสูงถึงสุด สองจุดสี่เอ
อ่า
นะฮะ
ใช่
โอ้นี่เกือบๆเลยสามสองจุดสามปลายๆโอ้ตีดเดียวเอง
เกือบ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  มีแบบแกว่งนิดหน่อยนิดหน่อยติดเดียวจริงๆนะคะ แล้วก็
ครับ
ต่อไปอันนี้เลย
Belkin Belkin
ใช่ Belkin จากน่าชอบนะยี่ห้อนี้นะ
เออชอบชอบเพราะแบรนด์นี้ทำ accessory เยอะ
เออตัวนี้ก็อยู่ <laughs> สองจุดสาม ปลายๆเหมือนกันนั่นแหละ
<laughs> โอ้โห
นะคะ ถึงบอกว่าต้องยกให้แบบว่าเป็นมอเตอร์เวย์
ใกล้เต็ม ครับ top class เลยของทั้งหมดเลย high speed มาก
เออ ใช่ อ่ะ อันนี้แต่ว่ามีมีตัวท็อปกว่านี้นะ
มีตัวท็อปกว่านี้เหรอ
อันนี้มันยังมีแกว่งนิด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 ใช่ไหม
สองจุดสาม ปลายๆใช่ไหมแสดงว่าต้องมีเต็มเหรอ
อ่าแต่ แต่ใช่ไม่น่าเชื่อเนาะแต่ตัวนี้ค่ะ
สองจุดสี่ เต็มเลยเหรอโอ้โห
สองจุดสี่ เต็มเลย
อันนี้ของ moshi อ๋อ
โมชิเออนะ
moshi เต็ม speed
เต็ม speed เลยคือให้มาเท่าไหร่ก็ใส่อัดเต็มไปเท่านั้น
ครับ
เรียกว่าเหยียบมิดเลยล่ะถ้าเป็น high speed ก็ค่อนข้าง
ครับ
ที่จะแบบชาร์จไฟเข้าได้เต็มกำลัง
โอ้โห สุดยอดฮะ มาดูกลุ่มต่อไปตรงหน้าผมบ้างนะฮะ
อืม
ก็จะเป็นทางโซนนี้นะครับ ก็จะเป็นกลุ่มที่มีดีไซน์เก๋ๆแนวๆ
อืม ค่ะ อืม
ผมขอเรียกว่าเป็นกลุ่มทางด่วนแล้วกัน
ทางด่วนทางด่วน
คือไม่ได้แย่คือดีเลยคือเร็วเลย
ค่ะโอเคใช้ได้เลยระดับหนึ่งอืม
ใช่ แต่ว่าแกว่งมากกว่ากลุ่มนี้ แค่นั้นเองนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีตั้งแต่ตัวนี้เป็นจำชื่อยี่ห้อไม่ได้
อืม เนโกะปะ
nekohako อ่า นะฮะ
อืม
cheero
อืม
vebatim นะฮะ
ค่ะ
อันนี้เป็น
เพียวเกียร์
puregear
อ่า
อ่า และอันนี้ energea
energea
อ่านี่นะครับ
นะคะ
ก็คือกลุ่มนี้นะฮะ speed ใช้ได้
ใช่ ค่ะ ของตัวนี้ก็จะค่อนข้างที่จะทน
อ่าตัวนี้ทน
อืม เนาะ
คือแต่ละตัวก็จะมีลูกเล่นแตกต่างกันนะฮะ รวมถึงตรงนี้ด้วยนะฮะ pqi ก็จะมีเป็นสายสายแบน
ใช่ ค่ะ ตัวนี้ด้วย อ่า
แต่ละอันก็จะมีจุดเด่นก็คือขายเรื่องดีไซน์แหละ
ค่ะ อันนี้ก็ยังเป็นในกลุ่มทางด่วนอยู่
ใช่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 
อ่า ต่อกันที่เรื่องของความทนทานกันบ้างดีกว่านะคะว่า
ได้ครับ
สายแบบไหนอะไรยังไงนะคะ ถึงจะแบบเฮ้ยมันจะใช้แล้วก็อยู่กับเรานานๆนะมาเริ่มที่สายแรกกันเลยดีกว่า
อืม นี่
นี่แอบชอบเป็นการส่วนตัว
สายไหนครับ
สายนี้มีความแบบว่าสีชมพูมุ้งมิ้ง
เอา Belkin คือมันแบบพาสเทลมากเลยสีนี้นะฮะ
<laughs> ใช่ใช่ค่ะ
คือความแข็งแรงเนี่ยนะฮะ มันก็ดูอยู่ที่ต้นขั้วของมัน
อืม ใช่ใช่
คือขั้วของสายเนี่ยนะฮะ
ตรงนี้นะคะ
ถ้าเกิดมันมี protection มันกันเรื่องบิดงอได้
ค่ะก็
มันก็สามารถทนได้
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือดูในเรื่องของนี่เลยสายเนี่ยมันจะค่อนข้างแข็งหน่อย
อ๋อ
สายค่อนข้างแข็งแบบเหมือนแบบมันไม่ได้ขาดง่ายอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ ครับผม
ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เรื่องของรอยถัก
อ๋อ ความถี่ของรอยถักด้วยนะ
ใช่ความถี่ของรอยถักถ้าแบบว่าความถี่มันค่อนข้างเยอะเนี่ย
ก็มีส่วน
มันก็ช่วย
อืม
protect ให้สายเราแบบไม่ขาดง่าย
โอ
อะไรแบ้ บนี้อืม
โอ้ยก็เข้าท่าดีเหมือนกันนะฮะ อันนี้คือหนึ่งในแบรนด์ที่ทน
ใช่ ใช่ หนึ่งในแบรนด์ที่ทนที่ถึกแต่ยังไม่หมดยังมีอีกยังมีอีก
ถึก โอ้ ยังมีอีกเห็นบอกว่าอันนี้
อันนี้คือ Belkin นะคะ แล้วต่อไป
นี่นี่นี่
เออ อันนี้สีนี้ก็ชอบ
puregear นี่สี
<laughs> สีนี้ก็ชอบสวยดี
อะไรนะอะไรโกโกนะ
โกโก
อะไรอะไรโก silver gold หรืออะไรสักอย่างใช่ปะ
อะไรโกสักอย่าง metallic gold ป่ะ
เออ อะไรโกโกนี่แหละจำชื่อไม่ได้
นี่นี่นี่ metallic gold เอ
metallic อ่านี่ก็จะคล้ายๆกับเมื่อกี้
ค่ะ
ลักษณะนี่แทบจะเหมือนกันเลย
ใช่แต่ว่าตรงขั้วเนี่ยดูแบบว่าแข็งแรงค่อนข้างอืม
สีก็ใกล้เคียง ฮะ อะไรเขาจะมีบล็อกแบบ ยึดไว้เลยนะ แล้วก็ดูเวลาบิดอะไรเงี้ยก็ดูคืนสภาพ
ค่ะ อืม
ได้อย่างง่ายดายนะฮะ
ใช่ นะคะ
อ่ะ
เอากลับมาได้เนาะ
แต่ว่าถ้าเกิดเอารุ่นที่แบบอึดถึกสุดๆเลย
สุดๆแบบสุดๆเลย
เอาแบบสุดๆเลยเพราะคุณถ้าเกิดเป็นคนมือบอนใช้ไม่ระวัง
นี่
ต้องแนะนำรุ่นนี้ละฝน
ใช่เลย
ต้องจัดละ
รุ่นนี้
นี่เลย ยี่ห้อ energea
ใช่
รุ่น nylotough
ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยออกมาการันตีเลยนะคะว่าสายของเขาอึดถึกทนจริงๆ
นะฮะ อืม ครับ
เพราะว่าตอนเปิดตัวเนี่ย
ครับ
เขาเอาสายชาร์จเนี่ย
สายอันเนี้ย อืม
สายเนี้ย
อ่า
ไปผูกกับของ
อ่า แล้วไงต่อ
ห้ากิโลก็ยกเลย
โอ้โห แล้วเป็นไง
ของพัง สายยังอยู่ ไม่ใช่
<laughs> จริงเหรอเนี่ย
ไม่ใช่
โอ้นึกว่า นึกว่า นึกว่าสายพังของยังอยู่สิ
ไม่ไม่สายยังอยู่ยังใช้ได้ปกติก็คือ
เอา อ๋อ เอาสลับกัน
เอามาชาร์จได้ปกติเลยใช่
อ๋อเหรอคือเขาทดสอบให้ดูจริงๆแล้วมันสามารถยกของหนักห้ากิโลได้
ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญคือเขาแบบออกมาโชว์ขนาดนี้แล้วเขายังมีการันตีให้อีกห้าปีอะ
ว้าว ฮะ คือถ้าเกิดสายพังไปในช่วงห้าปีก็เคลมได้
เคลมได้แต่ฝน้ว่า
โอ ฮะ
หายก่อน
หายก่อนพอดีห้าปี
หายก่อนพังแน่ๆคือจริงๆอ่ะเป็นคนที่จริงๆการ
เออ เออ ไม่ค่อยระวังเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ การใช้สายชาร์จเนี่ยนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของ
อืม
ผู้ใช้ด้วย
ครับ
อย่างฝนอ่ะ รู้เลยว่านิสัยเสียเวลาแบบจะดึงเงี้ย
อืม
กระชากคือคือปกติแบบเขาต้องจับตรงนี้ใช่ไหมที่ตัวอะแดปเตอร์ตัวขั้วอย่างเงี้ยแต่คือถ้าแบบบางทีอย่างเงี้ยฝนจับที่สายแล้วฝนก็กระชากเลย
จับที่ตัวอะแดปเตอร์ แล้วดึง ครับ โห
ออกแนว hardcore
คือ คือฝนแนวแบบไม่ใช่ไม่ระวังหรืออะไร แต่ออกแนวขี้เกียจ
เออ แบบเนี้ย
คือขี้เกียจเดินไปอ่ะดึงเลยจบเรื่อง
เออตอนเนี้ยอะดึงออกมาเลย มันก็จะพังง่าย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งบางทีเราม้วนม้วนเก็บอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ฮะ ครับ
บางทีเราก็อ่ะดึงออกมา ไม่ม้วนนะ ขยำขยำยัดลงใส่กระเป๋าเงี้ย สายมันก็หักง่ายไงเออ
เออ เข้าท่าดี
ใช่ อันนี้คือจริงๆก็ถึงบอกว่ามันก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของผู้ใช้ด้วยว่า
เออ ฮะ โอ้
จะถนอมสายได้มากน้อยขนาดไหน
ครับผม
อันนี้เขาก็ทำมาช่วยคนขี้เกียจอย่างเงี้ยแหละ
อืม เกียจเออ ก็ดีนะ
เอาละค่ะ หลังจากที่รู้ประสิทธิภาพการใช้งานไปแล้วดีไซน์ไปแล้วเนี่ย
ครับ
จะเลือกแบบไหน
โอ้เลือกอันไหนเหรอ ก็ต้องเลือกชิ้นเดียวใช่ไหมแบรนด์เดียว
อืม ชิ้นเดียวให้ชิ้นเดียว
โอ้คิดหนักเลย เพราะว่าเราไปดูประสิทธิภาพกันมา ก็มีแตกต่างกันนะทั้งเรื่องของกำลังไฟความเร็วในการชาร์จ
อืม
เรื่องของดีไซน์
อืม
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะ
อืม
ชิ้นนี้เลยครับผม
จริงเหรอ
cheero danboard
เพราะอะไร เพราะอะไร เพราะอะไร
ความคาวาอี้
อ๋อ
character ญี่ปุ่นมันเป็นสไตล์มาก danboard
เออ
character สายสีน้ำตาลไม่มีแบรนด์ไหนมี
เน
นี่มันข่องนี่มันเพิ่มมูลค่าทางใจ
เออ
ถึงแม้ว่าตัวความเร็วในการชาร์จจะไม่ใช่ระดับท็อป
ค่ะ
ถึงแม้ว่าดีไซน์อาจจะไม่มีฟงมีไฟมากมายมีแค่ตรงตา สีอาจจะไม่มุ้งมิ้งโทนของ
<laughs>
Apple
เออ
แต่มันคือความชอบส่วนตัวล้วนๆใช่ครับ
ใช่ไหม คือจริงๆก็แล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหนอะไรยังไง ก็เลือกตามที่เราชอบ
แต่ของฝน ของฝนเอางี้ดีกว่าฝนน่าจะเลือกยาก ให้เวลาคิดสองชั่วโมง
<laughs> เลือกได้เลย
แล้ว โอ้โห
มีในใจแล้ว
เอาว่ามา
ชอบนี้
โอ้โห
Belkin
ทำไมเพราะอะไรยังไง
คือชอบสีด้วย แล้วพอดูดีไซน์คือชอบแล้วใช่ไหมแล้วคือดูมันมันมันทนอ่ะ
อืม ครับ
แล้วพอได้มาทดสอบเนี่ยก็คือชาร์จได้ค่อนข้างเร็วกำลังไฟมาค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ยมันก็เหมือนได้สองต่อเลย
อืม เร็ว อืม อื
ทั้งเร็วด้วย
ม
แล้วก็ดีไซน์สวยด้วยสีสวยด้วย
อ๋อ โอ้โห นี่ผลครบทุกประการเลย
ชอบ
perfect มากตัวนี้
จบ perfect
ว้าวให้
เลยชอบอะไรอย่างนี้
ให้มันได้อย่างนี้ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ใช้แล้วว่าชอบแบบไหนก็เลือกซื้อแบบนั้นละกันนะฮะ
นะ ค่ะ